สวัสดีนะคะ ทักทายเพื่อนๆอีกคลิปนะคะ กับผ้าอันลูน อันลูน เป็นผ้าที่ใช้เรียกผ้าตานะคะ เป็นผ้าในกลุ่มผ้าตา สุรินทร์มีหลายลายมากนะคะ ผืนนี้ ชื่อลายอำปึลอำเป๊ก หิ่งห้อยนะคะ หิ่งห้อยครูผ้าจินตนาการมัดลายตามสิ่งที่เห็น รอบๆตัวนะคะ จินตนาการออกแบบลาย ผืนนี้อันลูนจะเป็นเส้นแบ่งสีขาวเพื่อนๆสังเกตนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอันลูนนะคะ เป็นเส้นแบ่งตาราง อันนี้เป็นเส้นยืน เป็นเส้นยืน อันนี้เป็นเส้นพุ่งนะคะ ผ้าผืนนี้เป็นผ้าทอฟืมไม้ ที่บรรดาคุณยายทอเอาไว้นุ่งเอาไว้ใช้นะคะ หน้าฟืม 85 เซนนะคะ หน้าผ้า 85 เซน ไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ผืนนี้เป็นลายผ้าที่แทบไม่เจอแล้วค่ะ เจอน้อยมาก ทอใหม่ แทบไม่มีนะคะ ทอใหม่ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ ลายนี้ อันนี้ขยายซูมให้เห็นนะคะ สีที่ใช้จะมี เขียวเหลืองแดงขาวนะคะ ผืนนี้ถุงใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ 2 เมตร 20 กว่าเซนนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยอันนี้ทบครึ่งนะคะ แล้วก็วัดมา นะคะ อันนี้คือ 2 เมตรจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เนี่ยนะคะมันเกินไปตั้ง เนี่ยค่ะ 10 กว่าเซนนะคะ ต่อให้ พับสอยริมก็ยังเกินมาอีก 10 กว่าเซนก็ผืนนี้คูณ 2 ไปก็จะเป็น 2 เมตร 20 กว่าเซนนะคะ ไหมบ้านสาวมือ สีจริงของผ้าจะ ตามคลิปช่วงนี้นะคะ ใกล้เคียงกับช่วงนี้มากที่สุด ผ้าทอแน่นมากนะคะ เนื้อหนาแน่น อาบน้ำยาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เก็บริม ตอนแรกว่าจะเอาไปตัดชุดใส่เอง แต่ก็ลองเอามานำเสนอเพื่อนๆดูว่าเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนถูกใจนะคะ ก็อาจจะ ได้จับจองเป็นเจ้าของไป แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถูกใจก็ ส่งช่างตัดเลยนะคะ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ 2,700 บาท ไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ถูกใจทักทายกันมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ